เพลิงพยัคฆ์ พยัคฆ์ภูหลวงครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
สามอาทิตย์ได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซอยยัดพุทธครับ
อยู่ที่
ขอนแก่นครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วมั้ง
พี่เพื่อนในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
สิบหกปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ซ้ายฝีมือ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับฉลามเพชรเนาะเขามาแทน แล้วได้ศึกษาเกมต่อยเขายัง เคยต่อยกันไหม
ไม่
ยังด้วย แล้ววันนี้เดี๋ยวตอนเย็นต่อยเขานะ วางเกมวางแผนให้ดี
เรื่อยๆตามสไตล์
ตามสไตล์ไป มีอะไรจะแก้ไขวุฒิคุยทีเนาะ ล่าสุดต่อยไปที่
รังสิต
วันนั้นต่อยใคร
ระดับศักดิ์ประมวล
เปมั่ง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไป วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบหก
ร้อยสิบหกวันนี้ต่อร้อยสิบเจ็ด เมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังนะ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดี
มาพอดีมาสบายเนาะ ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
แน่นอน
คุมมากี่กิโล
สี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สามสิบครั้ง
คนจังหวัด
จังหวัดเลยครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
พี่น้องจังหวัดเลยช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
เต็มที่นะ อ่ะ ขอโชคดีก่อนครับ